สวัสดีกันคือเก่าค่ะสำหรับเช้านี้เนาะ บุญนภาบ้านสวนก็ยังอยู่ที่จังหวัดอุบลนะคะ บ้านเกิดอำเภอเขมราฐนั่นเองจ้ะหนาวหนาวพี่น้องมื้อนี้บุญนภาสิมีหลายๆอย่างเลยจ้ะภารกิจหลายอย่างคักจ้ะมื้อนี้ตอนเช้านี้คุณตาว่าสิพาใส่บาตรซะก่อนว่าซั่นตอนเช้าจ้ะเดี๋ยวถ้าใส่บาตรเนาะจ้ะเนาะ ก็อันนี้ก็พระองค์แรกเนาะจ้ะพระองค์แรกเพิ่นสิมาแต่ภูเขาพู้นเนาะจ้ะ เป็นหยังเพิ่นคือขี่รถมาบิณฑบาตว่าสิว่าเนาะจ้ะอันนี้เพิ่นตัดขาเนาะจ้ะน่าสิเป็นแบบว่าโรคเบาหวานจั่งซี้จ้ะเหลือขาข้างหนึ่งจ้ะ เพิ่นก็เลยท่านคณะอำเภอเพิ่นก็เลยว่าใส่รถได้ให้ขับรถได้มาบิณฑบาตว่าซั่นจ้ะเพิ่นก็เลยมีรถประจำตำแหน่งเนาะค่ะเนาะ ก็อยู่องค์เดียวจ้ะอยู่ภูเขาอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวใส่บาตรองค์นี้แล้วเดี๋ยวก็สิมีพระอาจารย์อีกท่านหนึ่งเด้อจ้ะ นี่มาแล้วจ้าทุกคน รับพรนำกันเด้อจ้ะเด้อเอาบุญมาฝากเบิดซุคนเด้อจ้า อันนี้ก็องค์หนึ่งเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเราใส่บาตรองค์นี้แล้วพ่อใหญ่ว่ากินข้าวเช้าแล้วก็สิพาไปทาสีพญานาคว่าซั่นจ้ะ พ่อใหญ่เพิ่นก็ได้พระอาจารย์เนาะเพิ่นก็ได้พาสร้างพญานาคเนาะค่ะบนภูเขาพู้นไกลๆพู้นเนาะจ้ะ ภูเขาหม้องหั้นวิวดีจ้ะวิวสวยเพิ่นก็ได้ขอ อิหยังเกาะ จดทะเบียนอิหยังจักอย่างอะจ้ะบุญนภาก็เว้าบ่เป็นเนาะจ้ะเนาะแบบว่าลิขสิทธิ์อิหยังแบบว่าบ่ให้คือบ้านกกอกนะจ้ะต้องขอเจ้าคณะอำเภอก่อนนะจ้ะเนาะก่อนเพิ่นสิสร้างพญานาคจ้ะ เพิ่นก็ขอแล้วหนังสือจากคณะเจ้าอำเภอแล้วก็อนุมัติว่าสร้างพญานาคได้จั่งซี้เนาะจ้ะ สิเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกหม้องหนึ่งเนาะค่ะเพราะว่าหน้าฝนหม้องวัดเพิ่นอยู่นั่นก็สิเป็นน้ำตกเนาะจ้ะสิมีน้ำตกงามงามจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่เลย <laughs> นี่ล่ะจ้า มื้อนี้ก็ได้มาต่อยอดเนาะค่ะเนาะก็พา พ่อใหญ่พามาทาสีแต่ว่าพ่อใหญ่นี่เพิ่นก็เก่งหลายเด้อจ้ะบ่ได้จบศิลป์จบหยังมาเนาะค่ะแต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นแบบว่ามีฝีมือเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิเป็น เพิ่นเฮ็ดเป็นหลายอย่างเนาะจ้ะพ่อใหญ่เพิ่นแกะสลักเพิ่นอิหยังเป็นหลายอย่างจ้ะเนาะเพิ่นมีฝีมือขนาดค่ะพ่อใหญ่เพิ่นก็สิพาลูกมาหลานมาเฮ็ดมาสร้างหม้องนี้เนาะจ้ะเนาะแล้วก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งเพิ่นก็ จบฝ่ายศิลป์มาเนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดโอ้ยเพิ่นเฮ็ดดีขนาดจ้ะ ก็ได้มาต่อยอดหลายๆคนเนาะค่ะเนาะลูกหลานที่มาจากทางไกลทางหยัง ก็ได้มาต่อยอดมาขอพรพญานาค ก็ได้แบบมีโชคมีลาภกันทั่วหน้าเนาะค่ะเนาะได้เฮ็ดต้นเงินต้นทองมาเบิดซุคนค่ะบุญนภาก็เป็นหนึ่งในนั้นคือกันเนาะจ้ะเนาะ ก็ได้มาต่อยอดนำเพิ่นเพราะว่าเราได้โชคได้ลาภเพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เราก็เลย มาต่อยอดนำเพิ่นแล้วก็มาทาสีนำเนาะจ้ะเนาะก่อนเราสิกลับชลบุรีค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงนภาก็สิกลับชลบุรีแล้วจ้ามื้ออื่น เดี๋ยวเจอกันเด้อจ้ะเด้ออยู่บุญนภาบ้านสวนเนาะชลบุรีค่ะ เดี๋ยวพ้อกันจ้า เดี๋ยวมื้อนี้ต่อทำบุญทำทานก่อนนะจ้ะเนาะ สร้างบุญก่อนจ้ะ นี่เรากำลังสิ
เขา กินปีใหม่ยังไม่เสร็จเลยค่ะทุกคน
ค่ำแล้วนะจ๊ะเนาะก็เลยสิมาเก็บสมบัติซั้นเดะ บ้านไม่มีใครอยู่นะคะ ก็จะเป็นสภาพอย่างนี้เด้อค่ะทุกคน อันนี้นั่งเล่น นั่งเล่น ไม่ใช่เตียงนอนนะคะ เตียงนั่งเล่น สภาพ ยังชุลมุนอยู่กับสมบัติค่ะทุกคน จักสิเอาหยัง จักสิ <laughs> หาสมบัติ หาสมบัติไม่เจอ <laughs> มันฮกหลาย บ้านฮกหลาย หาสมบัติบ่เจอ ปีหนึ่งมาเทื่อหนึ่งค่ะ <laughs> หาสมบัติพัสถานไม่เจอค่ะทุกคน อาณาจักรบ้าน ลูกสาวคนโต คนเล็กกลับพัทยาแล้ว คนเล็กกลับก่อน คนเล็กงี่เง่า คนเล็กจะงี่เง่า คนโตไม่เท่าไหร่ แถวนี้แบบ โอ้โห วันนี้หนาวมากค่ะทุกคน หนาวมากๆ หนาว หนาวขนาดเลย หนาวหลาย อาณาจักร เอานู่นห้องหนึ่ง ฮกหลาย บ้านรกมากค่ะทุกคน ทางโน้น ฝั่งโน้นก็จะไปออกไปหลังบ้าน ออกไปด้านครัวค่ะ ครัวหลังบ้าน มืดตื้อๆเลย โอ้ อุบลนี่หนาวมากๆเลย ไม่ใช่อุบลดิ เขมราฐ เอ๊ะ มันจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเสียงเพลง ก่อนกลับพัทยา ก่อนกลับชลบุรี เราจะมาขอพรจากคุณตาก่อนนะคะทุกคนจ้ะ ปีนี้ก็ขอให้ทุกคน ปีใหม่นี้เนาะ ก็ขอให้ทุกๆท่าน มีความสุขความเจริญ สุขกายสบายใจเด้อจ้ะเด้อ เงินทองไหลมาเทมาเด้อจ้ะ ก็พ่อใหญ่ก็ได้ให้พรลูกหลาน <laughs> ก่อนสิกลับพัทยาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้บุญนภาก็จะอยู่บุญนภาบ้านสวนแล้วเด้อจ้ะ บ้านที่ชลบุรีเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านเกิดจ้า ก็จะมาหาคุณตาปีละครั้งหนึ่งจ้ะเนาะ เดี๋ยวพ้อกันเด้อจ้ะเด้อ